สวัสดีครับ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้นะครับ อยู่ท่ามกลางความเขียวขจีที่อำเภอเชียงดาว หลังจากนี้นะครับซีซั่นต่อไป 12 เทปที่เหลือของเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจนะครับ เราจะพาทุกคนท่องเที่ยวในเชิงเกษตร โดยวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชนคนวังไฮนะครับ ที่บ้านม่วงของอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวตามไปเที่ยวพร้อม ๆ กันครับว่าเทปนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ
และคนที่จะพาเราเที่ยวในชุมชนม่วงฆ้องวันนี้ ก็คืออาจารย์สำราญปัญญา ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลต่างๆ และพาเราไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์กันวันนี้ครับ
วิถีชนคนวังไฮที่นี่ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ชาวบ้าน
อืม
เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับงานเกษตรโดยเฉพาะเกษตรอินทรีย์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมได้มีคณะกรรมการ
ครับ ครับ
ก็เลยบอกว่างั้น เราจัดเป็นการท่องเที่ยวชุมชนซึ่งเราจะนำเสนอในลำดับต่อไป
จุดแรกที่อาจารย์พาเราไปนะครับ ไปเยี่ยมชมสวนผสมผสานของลุงเสริม ที่เป็นเกษตรอินทรีย์ มีผลไม้พืชผักหลายชนิด ปลูกด้วยความสุขและใส่ใจ ลุงเสริมพาเราไปดูผลผลิตต่างๆในสวน เล่าด้วยความภาคภูมิใจในการทำเกษตรอินทรีย์ ใครที่กำลังคิดว่าอยากทำเกษตรอินทรีย์ มาปรึกษาลุงเสริมได้เลยครับ
โอ้โฮได้เดินชมสวนเกษตรของคุณลุงแล้วรู้สึกแบบอิ่มใจนะครับแล้วก็
ครับ
สดชื่นกับบรรยากาศที่มันแบบเขียวขจีในช่วงนี้นะครับ
ลุงเสริมได้พาเราเดินลัดเลาะไปตามสวน จนมาถึงวัดป่าบุญนาค ซึ่งอยู่ติดกับสวนของลุงเสริมเลยครับ แถมยังมีแปลงผักเกษตรอินทรีย์ที่วัดปลูกไว้กินเอง และยังได้เดินชมวิวสวยๆกับสะพานข้ามแม่น้ำปิงของวัดป่าบุญนาคด้วยครับ
คือตรงเนี้ยก็เป็นวัตถุประสงค์เป็นเป้าหมายหลักที่เราจะทั้งทำเกษตรทั้งการท่องเที่ยว คืออย่างน้อยเนี่ยเราอยากให้ประชาชนพักผ่อนในจุดที่เป็นธรรมชาติครับแล้วก็กิน พืชผักที่ปลอดสารครับอันนี้ก็จะเป็นเพื่อสุขภาพโอเคเราได้เริ่มต้นละ
ออกจากสวนของลุงเสริมนะครับ ไปแวะที่ฝายวังไฮ ฝายน้ำที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน ช่วยกันสร้างจากก้อนหินคนละไม้คนละมือ จนเป็นฝายที่สร้างประโยชน์ให้กับคนในชุมชนอย่างยิ่งเลยครับ
มาทำฝ่ายครั้งแรกนี่เอาแรงชาวนาเนาะมาลงแขกหรือว่ามาช่วยกันทำโดยที่ว่าวัสดุธรรมชาตินี่แหละผลประโยชน์ของมันนี่ได้ตลอดปีได้ใจน้ำตลอดปีได้กินได้ใจอุปโภคบริโภค
ไปต่อกันที่วัดอัมพวันม่วงฆ้อง วัดคู่ชุมชน ที่แม่หลวงได้พาเดินชมและเล่าเรื่องราวของวัด และชุมชนให้ฟังแบบเพลินๆ ท่ามกลางอากาศดีๆครับ
ในหมู่บ้านนี่ก็จะมี 335 ครัวเรือน
อืม
มีประชากร
ครับ
640 คนเจ้า
ครับส่วนใหญ่ทำอะไรกันครับ
ทำนาเจ้าทำนา มีปลูกกระเทียมเจ้า
ทำสวน
มาเที่ยวที่ชุมชนม่วงฆ้อง ถามหาที่พักว่ามีไหม พาทุกคนมาที่นี่ บ้านสองดาวของลุงสุข กับบ้านพักแบบบ้านไม้ไผ่ในสวน วิวดอยหลวงเชียงดาวแบบเต็มตาเลยครับ
ถ้าท่านใดอยากจะมาพักผ่อนแบบสไตล์พักจริงๆอ่ะตรงนี้ยินดีต้อนรับนะครับ
หลังจากชมวิวสวยๆ แล้วแวะดื่มกาแฟจากคาเฟ่เท่ๆในชุมชนไปแล้ว อาจารย์สำราญก็พาทีมงานไปฝากท้องกับพรเพ็ญขาหมูเสวย ซึ่งที่นี่เกี่ยวข้องกับการใช้วัตถุดิบเกษตรอินทรีย์จากชุมชนม่วงฆ้องด้วยครับ
ซึ่งบนโต๊ะนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นจากพวกเราเกษตรอินทรีย์
อืม
ถ้าจะใช้บริการพวกกระผม
ครับ
นะครับในทีมงานที่ผมคืออย่างเช่น การท่องเที่ยวชุมชนของบ้านม่วงฆ้องนะครับเราคือความหวังก็ถ้ายังไงก็ขอเชิญชวนนะครับที่เชียงดาวนี้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดประสานได้
อืม อืม ครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนที่เป็นเชิงเกษตรเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ของเชียงใหม่กันอีกต้องคอยติดตามนะครับกับเที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ